ก็สวัสดีครับผม หลังจากที่เราขับรถตอนเย็นมาเข้ามานะครับผมอยู่ร้านมหาร้านบรรยากาศกินครับผม ของสดๆได้เขาที่นี่อร่อยครับผม วันนี้เนื้อสด ร้อนๆครับผม หลังจากเข้ามาซอยเขาบรรชัยถนนลูกลังนะผมเข้ามาประมาณ1 กิโลครับผมจะเจอร้าน family ครัว ส.สังขะเลี้ยวขวาเข้ามาตรงต้นหมากครับผมเข้ามาเรื่อยจะเจอเป็นของซี ครับผม วันนี้ได้ข่าวว่ามีของสดๆดิบๆครับผมสุดยอดของสดมีเปิดร้านเปิด family ครัว ส.สังขะจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ร้านสดของสดครับผม วันอาทิตย์วันเดียว มีวันเดียว ครับผมนี่ครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะมากินแบบจิ้มจุครับผมแต่ว่ามันยังไงยังไม่พบโดไม่พบก็กินนี่กัน วันนี้แนะนำก้อยก่อนครับก้อย family ครัว ส.สังขะจากแม่ครัวอีสานแท้ๆรสชาติจัดๆของคนกินเหล้าครับผมกับวันนี้ก็บรรยากาศฟังเพลง มีคนมานั่งฟังเพลงอยู่ครับผมก็เปิดเพลงฟังกัน เรามาชิมครับผมนี่ครับ ร้อยหลาวันนี้เลยครับเนื้อแดงๆสดๆครับผมก้อยสดๆก้อยต้องเป็นชิ้นๆเป็นสับๆแมวอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซกเล็ก องค์ประกอบ นี่ครับเนื้อโอ้โหน่าอร่อยแล้ว เนื้อแดงๆเลยครับผมนี่ครับกิน ปุ๊บใส่เนื้อหมูปุ๊บใส่พริก หั่นไปเลย เด็ดเป็นกลมๆ กระเทียม ครับตามด้วยกระเทียมกินไปแล้วแม่เอ้ยถ้าเราเสียเวลาก็มากไม่ต้องเด็ดปีกก็ได้กินไปเลย นี่ครับของสดอันนี้กินแบบสุภาพ เนื้อละ ลองมากินดูครับ สุดยอดเมนู กินดิบก็เป็น เนี่ยลูกค้ามา นี่ครับ สดๆ นี่อีกชิ้นนึงเมื่อกี้กินเนื้อแล้วเรามากินนี่ครับ ฝากกินลึกสด นะครับ องค์ประกอบอีกอย่างนึงสุดยอดมาก ตับครับผมตับ หน่อด้วยใบ เอาพริก บอกไว้ดู บอกไว้ดู ท่านใดสนใจจะมานะร้าน family ครัว ส.สังขะกับข้าวได้ข่าวว่าเขาว่าอร่อย ก็ผมแนะนำแจ่วฮ้อนแนะนำ น้ำตกหมูสันคอน้ำตก แนะนำ เมนูสุดยอดแนะนำครับผมที่นี่ family ครัว ส.สังขะครับขอบคุณลูกค้า สุดยอด ครับผม ยินดีต้อนรับสุดยอด